สวัสดี FC ทั่วประเทศสวัสดี FC อาจารย์น็อตตี้นะครับหาคำพูดใดบิดพลาดประการใดคุยใหญ่ไปวันนี้ต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนให้ผมได้ขีโม่นะครับพี่น้องเด้อวันนี้เลขที่ออกนะครับก็คือ2-1เต็มเต็มเป็นชุดที่อาจารย์เน้นนะครับผมชอบอยู่3คู่ที่ผมบอก2-9-2-1-9-1นะครับ2 5นี่ผมติดมาเฉยๆแต่ว่าชอบมากก็คือ291ก็คือ29 21แล้วก็91ครับเดีวก็ เมื่อคืนใครได้ดูในช่อง u t u b e นะครับผมบอกว่าล่างเนี่ยบอกเลยเดี๋ยวมีคลิปเปิดให้ดูล่างเนี่ยขอให้ออกเก้าหนึ่งก่อนบนน่ะเสียดายสองเก้าหนึ่งเราไม่มาเนาอะอก็ไม่เป็นไรเราได้ล่างแล้วสื่อยังไ้เห็นมีสองเป็นเพียงแนวทางเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บประนันใครที่ถูกกับประจาย์วันนี้ฝากแชร์คลิปนี้ให้คนที่ลาบากได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับก็สนับสนุนลอตเตอรี่เนาะวันนี้ก็ลอตเตอรี่ผมก็มีแต่ผมไม่ได้ถือมานะครับเมื่อคืนผมมีสองหนึ่งแน่นอนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อ่ะไปซื้อหวยแล้วมีรูปหน้าผมปอมนะครับโดนหลอกแล้วคุณไม่ได้เงินแน่นอนนะครับเพราะของปอมนะครับของจริงไม่บ่ไดดว่างไปขายเลขได้พี่น้องไายขายเลขกกับทุกจ่ายแล้วครับพี่น้องเอ้าฝากเส้นนะครับเดี๋ยวจะทําการแค่บนก็ก่อนื่นต้องขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์เอฟซีทั่วประเทศนะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่เราประสบความสาเร็จนะครับหัวนี้ก็ล่างออกสองหนึ่งบนไม่รู้เลยครับหูดับไปเลยนะบนออกหกสามแล้วแปดหกสามแต่ว่าก็กนหนึ่งก็ยินดีด้วยกับเอฟซีทั่วประเทศทั่วโลก นะครับแล้วก็ดีใจตื้นตันก็ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้มานานแล้ววันนี้เป็นวัที่สองนะครับไอ้วดห้าสี่เจ็ดเราไม่ต้องนับงวดนก่อนเราเข้าสี่สามบนวดนนี้ขอปู่ล่างนะครับแล้วก็ออกตัวเน้นนะครับตัวเน้นของผมนะผมบอกเลขผมมีสี่คู่ใบแดงนะครับเป็นแนวทางนะผมก็ไม่รู้ว่าออกอะไรถ้าผมรู้ป่านนี้ผมรวยไปแล้วนะครับก็อย่าไปเล่นเยอะนะครับสำหรับึมรอตตอที่ถูกกฎหมายซื้อให้มีสตินะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยอย่าไปเชื่อมากนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกในโลกนี้นะครับเนาะผมกล้าท้าเลยแม้กระทั่งตัวผมเองบอกเลขจนดังเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามันออกอะไรถ้าผมรู้นะผมซื้อเยอะกว่านี้ครับผมจะถึกจะบสชวนมากผมแบบนี้นมีอยู่สองหนึ่งไมีอยู่นะครับทีนี้ก็เลขงวืวเนนี้ผมเน้นไปที่สองเก้าสองหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็สองห้าใช่ไหมแต่ว่าทีนี้สองห้าเนี่ยผมก็ยังบอกว่าผมไม่ค่อยชอบเนาะผมชอบที่สุดก็เป็น 2 9 2 1 29, 21, แล้วก็91ผมชอบอีก่3คู่นะครับผมจะเขียนแล้วก็บอกแล้วก็คลิปเราคนดูมีแต่4ล้านไม่ว่าทุกช่อง u t u b e เนี่ยผมพูดแต่เรื่องเดิมนะครับเสียดายเสียดายกลุ่มเนา่าเ่านึงเขายอมมานะครับ mm. มาแตนึงกะว่เาเป็นยังกูหาหนึงมมกเข้ากับยังได้สองมาใส่ก็เป็นสองหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องกลับด้วยเนาะใครที่ซื้อลอตเตอรี่เหมือนผมว่าผมซื้อโชว์แล้วก็ถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอย่างที่บอกครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเนาะ ตอนนี้มันน่าจะกลับมามีกระแสอีกนะครับมีกระแสก็ต้องระวังด้วย <c oughs> อ่ะถ้ามีอะไรก็ผมทําเต็มที่แล้วนะครับทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็พร้อมยเดื่อทุกคนนะครับอทำาม่นิถิตต่อมาอื่นมาตรงยันอี้อย่างได้พี่นอ้ออะก็ตามสัญญาที่พูดไว้ว่าจะแก้บนแล้วก็จะให้ต่อก้วหน้าเลยก้นหน้าออกสองมกราไหมโอ้สามสิบตนละ บสอง,องมกราเดือนปีนี้เนี่ปีนี้นเดือนไปสองมกราออเนี่ยโอ้่อยกับปวดเมื่อเนาะจะให้ข่อยถือ,อยังถือซอยนี่ยถือถือซอยถือไปสองเดียวกันอ่ะก็งวดหน้าเนี่ยเล่นจะออกสองมกราสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมงานไหว้ครูนะครับไปที่ถุไงไว้งวดนี้ไปรอถูกสองมกรามไม่ทันแล้วนะอ่ะก็ขอเรียนเชิญ FC ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ าจะมีบอกตัวโลกนะครัไปซื้อแบบพี่นอ้องอ่าขอเรียนเชิญ FC ทุกคนนะครับมาร่วมงานไหว้ครูสามมกุลนะครับเวลา10บโมงเช้านะครับสามมกราร้อยหกเวลา10บโมงเ้านะครับน้องของเรียนเชิญน,นะครับในงานมีเหรียญแจกทุนที่3ชื่อรุ่นว่ารวยไม่เลิกจัดสร้างเพียง2,568องค์อย่างที่ได้พูดไว้ว่าถ้าถูกถ้าถูกหวยเนี่ยผมจะเอาแป้งเทใส่หัวสามองแล้วก็ไปเซเว่นพร้อมใส่โบแดง ผมคนจริงอยู่แล้วจำได้ไหมปูว่าหัวลรอ,อแล้วอ่อ,อได้ไดไดหัวลาะแล้วได้หัวลเราได้หัวหลีคอยที่มั่นใจมากเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมก็เพราะเสียงนั่นแหละผมไม่ได้เอาใส่นะครับทุกคนผมก็ไม่ว่าเสียงนกเสียงกาไปตอนแรกคิดว่าเอฟเบกจะของได้สิมากแกงคนมันปรแมนเล่าหัวขวัญอย่างหอย,อยหูแล้วใครตัวหอยยังมาไปแค่เสี้ยนก็หอยบอกว่าไปงานยิ่วหัวขาวนี่วเอาเที่ยนหาหอยว่าไปแล้วเที่ยนหา่อยไปรถตัดปูรถตัดสมเด็จเลยมาเอาแป้ง สามว่ะสามมาดิเอาสามปองก็เลยเอาห้าปองไปรถตาสมเด็จสองกรานละมีครับื้นสองมาอ่านไหวคู like ่อีกไปนี่บ่บอกสวนในงานไหวคู่เนี้ยหมอหมออ่าเรื่องหมออะโอเคพี่น้องรัแก่บุญครับเดี๋ยวบอกคู่กันบอกคู้หลายๆเด้อโคมปาท่นะบอยเห็นเหตเสียซื้อเสียง ่อยคนดาเขาได้อันนี้ของใครไม่รู้นะฝากมาในผมถวายให้นะครับดอกดอกไม้นะมีคนส่งของมาถวายปู่นะครับมีคนร่วมบุญผลไม้เดี๋ยวผมจะแก้บนด้วยนะครับใครจะร่วมบุญก็แกลเล็แอน536 g ีกีเหรือว่าไม่ต้องโอนมาให้ผมหรอกไปทําบุญที่ไหนก็ได้นะครับส่วนใครอยากถวายผลไม้ที่ตําหนักก็ฝากฝ่านผมมาก็ได้นะแอน536 g g กีเฮีระวังนะครับเลขบัญชีผม <c oughs> มีแค่บจกนอตินเดียวพูดแมนะ้องั้านคือปรอมหมดเลยอย่าไปเชื่อมีฉายชีพนะครับเนาะนะอ่ะเดี๋ยวเราแก้บนกันก่อนก็ ที่นอนโอ้ยอย่างไรแห,หมเปลี่ยนเลยาโโอาบน้ำมาใหม่ดิห,ห้ามบวก่อนนะไ้ไปมาไามสามคนมาเลยหุบนะม,มาในที่เองเนี่ยเนอะข้อถือๆละมุนเบาทักเบาทักเจ้าทองรับเบาทักกระดีโดนเหมือนกันไป จะเต็มเลยนะเอาที่พวกมึงสบายใจต่ะก็คิดว่าจะได้เงินเดือนดีแล้วใครว่าเขาไปท้ามนอ้าองเอ้ยส่งกูขาวเมอ้ย เอลอันนี้มันมักกีเดงก่อกดเอาปูเจ้าหัวควันไขกันเนาะเอาเออเอาเอาเ้ดอครับเนาะเ้มครับเออเาหวยออกสองเมื่อาวเราคำนวณงวดหน้ากันต่อเลยแต่คำนวาคำพูดไหน มันดูขี้โม่ขี้คุยอะไรไปก็กราบขออภัยในความไม่เหมาะสมนะครับเนาะโดนโดนเลขเข่าครับพี่น้องให้ได้ดีใจเนี่ยก็นานี่ก็ว่าเข่าดอกตึกตะดานะครับกับหัวก็มาเข่าซีสามแล้วก็มาเข่านี่แหละอันนี้ยังกว่าสอนสองหนึ่งนี่แหละพี่น้องก็เลยให้ขี้โม่จังหน่อยเป็นคาแรคเตอร์นะครับเด้อตัวจริงเขาก็เป็นคนยังสั่นนะครับเนาะประเด้ขี้โม่ขี้คุยนะครับเนาะตัวจริงขี้อวดซื้อขี้ได้ส่งว่อมตั้งเถื่อนเอ้าคำนวณต่อเลยพี่น้องมาหนึ่ มันคือพีบา้าเนี่ยใครที่ไปเซเว่นสภาพนี้ดีบ่ <laughs> โอ้ยเนาะเดี๋ยวถ้าออกข่าวบาาาัณฑิตนั่นเป็นบา้าเนี่ยโอ้ย,นยเนาะในซอยออกไปด้วยพี่น้องออกข่าวแน่นอนเหรอชาวเบืองล้นี่มี <laughs> อาจารย์หนักแล้วเบิดระเบิดโคตรหนี่นมาได้ยาดาผมนะครับผมบ่นไว้พี่น้องเอ้ยผมก็เป็นบ้าละคุหน้าเดี๋ยวมันออกเงี้เดี๋ยวได้ผมเบิ่งก่อนพี่น้องลุงผมเหมือนผมว่าก็เอาม,มาใหม่สามสองหนึ่งป่ะ ศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสามสองหนึ่งเบ้ามาต้องกลับได้เป็นใส่สูตรใจว่าบางทีเห็นบอกในนี่ก็บมิดะสองหนึ่งเนี่ยนะอ eh? nah, mm. ืมในนี่กับในมิดะสองหนึ่งเลยผมมากแห้งเด่นมากเลยเห็นบอาหน่ผมวิ่งโคมไปสองเก่าสองหนึ่งเห็นไหมนะเดี๋ยวกำลังเบิี่ยสูตรดจเพราะว่ามันเปลี่ยนสูตรใหม่ได้พี่น้องเพราะว่าเขาทั้งสองสูตรอี่แต่พอมันเขาเนาะ เก่ามัยอมมาเลยเฮ้ยกิน้องคำนวณแป๊บหนึ่งครับใส่เวลาแป๊บหนึ่ง <c oughs> ผมนี่คำนวณผมใส่เวลานะครับสมองผมบ่ค่อยได้ใส่ผมบ่มี่เ <c> ก <oughs> ่าหลังๆคนที่เศร้านับถือข่อยเลยเนี่ยเป็อย่างครับม่นนับถือผมผมเปอย่างแต่ผมยังมานับถือเจ้าของเลยชายคนนี้เขาได้เป็นบ้า <c oughs> คนตัดยิ้มเป็นพวกที่ห้าเนาะ <c oughs> เดี๋ยวก็ตัดก็ได <c oughs> ้เออเขาตัดลบไปมวยนี้ไปสีดาดาโหลดครับใจดีมื้อนี้ สองมักกะลาเริ่มต้นปีใหม่ไปต่องวดที่สามสองมักกะลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้สติวิจระญาณไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ครับลอต,ตเตอรี่เด้อซื้อยั้งก็ได้ขอให้มีสี่ปล่อยก่อนครับไม่ดีละซื้อยั้งก็ได้ขอให้มีสี่นะครับส่วนชุดเจาะนะครับ เม็ดเดียวเดี๋ยว,เ,ยวเอาเอาตัวนี้ไว้ท้ายดีกว่าเอาตัวนี้ไว้อะส่วนชุดเจาะผมขอคำนวณแป๊บซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ตัวแรกหนึ่งผมดูก่อนสองมกราสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนลอตเตอรี่นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ซื้ออีกยังก็ได้ขอให้มีสี่ออมีส,มสีอะไรบ้างสีเก้าสีหนึ่ง 91แล้วก็47ครับฟังอีกคัน49 41 91แล้วก็47ครับสามตัวมี491แล้วก็497 491แล้วก็497เ49 49ม็ดเดียวตัวเดียวคือ4994นะครับเม็ดเดียวตัวเดียวคือ4994นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นลอตเตอรี่ไม่มีใครรู้บอกอะไรนะครับแล้วผดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคนควรรู้ว่า ตัวนี้ผมชอบอาจจะไม่ได้อยู่ตัวแรกนะผมเอาไว้ตำแหน่งเดิมก็ฝากเป็นการมารฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณทุกคนวันนี้อย่าลืมแก้บนกันเดี๋ยวอาจารย์จะไปเซเว่นไปสภาพนี้แล้วครับเขาเซเว่นห้าเขาดาหอยเฮดที่ไหนนี่พี่น้องอโอ๊กมาอ้ายคนเดียนะ้บเป็นยังปู่จาได้ไหมว่าเสียงหัวล็อกที่ปู่ท่านขำวันนั้นผมบอกแล้วถ้าเลขเข้ามันไม่ใช่เรื่องมางเงินแล้วผมมาบอกพี่ทักว่าจิตผมถึงจําได้ว่า <Yeah. S 1> ดูรับดูแล้วอันนี้เป็นความเชื่อสว่วนบุคคลนะครับ ใช้สติวิจารณญาณน,นะครับอ่าใครไม่เชื่อก็ดูเฉยๆนะครับเพราะาอันนี้เชื่อส่วนตัวผมเองอย่าอย่าไปเชื่อตามผมนะผมพูดของผมเองนะก็ใช้สติด้วยนะครับเดี๋ยวจะว่างมงไงยอย่าไปงงไงนะครับอันนี้ของผมเองผมอาจจะเป็นบ้าก็ได้นะครับเนาะอ่ะก็บอกแล้วว่าเสียงหัวล้อถ้าเลขเข้าเนี่ยมันถึงจะชัดเจนว่าท่านดีจริงท่านขำอะไรดูดิปูเป็นยังีิว่าขำเบิ้งสภาพนะครับท่านขำยังสี่ล่ะขำท่าแล้วพี่น้องป้อแหล้วกค้นลูกไอ้ ทาเลขว่าเขาเลยนี่ผมกติบา้าเอา้าเสียงคำอาจจะเป็นเสียงอื่นที่มันเขามาแต่ว่าพ่อเลขเขานีหละกเป็นอย่างเรคือหัวขวนเนี่ยนี่คือสิ่งที่สำหรับผมนี่พิสูจน์สำหรับผมได้ผมจะไปหลายปูขอบคุณแท่พี่น้องเพิ่น,นต่อไปนี่คนสีมาจำหนาลายขึะะ้นราคาสามมกราบนมีหอนมองจอดรถนะครับเจอกันพ่อน้องพี่น้องจะกลับมาอีกข้างไหนคนใายข้างไหนคนซาใส่ปีไม่ได้ค่านะ้ำมันกลับบ้านกันแล้วเนาะก็ยมีด้วยครับทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสติภาพเด้อพี่น้อง